สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถขุดสุดแกร่งระดับพรีเมียมจากประเทศสวีเดนกับ Volvo EC250DL รุ่นปี 2025 รถขุดที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย ความทนทานและสมรรถนะที่เหนือชั้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานก่อสร้างในประเทศไทยที่ต้องการทั้งความแม่นยำและพลังการขุดที่มหาศาล เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Volvo EC250DL มาในโทนสีเหลืองเข้มพร้อมโลโก้ Volvo ขนาดใหญ่ที่ข้างตัวถังตัวเครื่องดูแข็งแรงมั่นคงและมีเส้นสายที่เรียบหรูในสไตล์ยุโรป ห้องเครื่องออกแบบให้มีการระบายอากาศดีเยี่ยม ใช้งานในอุณหภูมิสูงได้โดยไม่ต้องกลัวความร้อนสะสม ตัวแชสซีถูกออกแบบให้รับแรงบิดได้ดี เหมาะกับสภาพพื้นที่ขรุขระของไทยอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นงานเหมืองงานถนนหรืองานขุดทั่วไป หัวใจสำคัญของรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ Volvo D8H Stage V ขนาด 6 สูบให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้ามาพร้อมระบบเทอร์โบชาร์จและระบบประหยัดน้ำมันขั้นสูง ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้มากถึง 10%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าระบบไฮดรอลิกแบบอัจฉริยะทำงานสัมพันธ์กับการหมุนของเครื่องยนต์ได้อย่างลงตัวทำให้การขุดการยกหรือการหมุนบูมเป็นไปอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง พูดถึงประสิทธิภาพในการทำงานกันบ้างครับ EC250DL สามารถขุดลึกได้สูงสุดถึง 6.7 เมตร และมีรัศมีการขุดไกลสุดที่ประมาณ 9.9 เมตร น้ำหนักปฏิบัติงานอยู่ที่ราว 25 ตัน ซึ่งถือว่าเป็นระดับกลางที่ลงตัวสำหรับงานทุกประเภท ความจุของบุ้งกี่อยู่ที่ประมาณ 1.2 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขนดินหรือหินในไซต์งานขนาดใหญ่ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนตัวรถใช้ระบบ track shoe แบบ Heavy Duty ทำให้ยึดเกาะพื้นดินได้ดีไม่ลื่นแม้ในพื้นที่โคลนหรือทราย ตัวกลไกหมุนบูมและคันควบคุมออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ลดแรงสั่นสะเทือนเวลาทำงานช่วยให้คนขับทำงานได้นานโดยไม่เมื่อยล้า มาดูในห้องโดยสารกันบ้างครับ Volvo EC250DL มีห้องโดยสารที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของแบรนด์ Volvo เลยก็ว่าได้เพราะการออกแบบเน้นความสะดวกสบายและปลอดภัยสูงสุด เบาะคนขับสามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบกันสะเทือนในตัวมีจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่แบบ LCD แสดงผลการทำงานแบบเรียลไทม์ทั้งรอบเครื่องยนต์ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง และระบบแรงดันไฮดรอลิกระบบปรับอากาศอัตโนมัติสามารถกระจายลมเย็นทั่วห้องโดยสารได้อย่างทั่วถึง เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของเมืองไทยมากๆ อีกจุดที่หลายคนชอบคือระบบ Volvo CareTrack ระบบติดตามและวิเคราะห์การทำงานของเครื่องจักรแบบออนไลน์ทำให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบตำแหน่ง การใช้เชื้อเพลิงและสถานะเครื่องได้ผ่านแอปหรือคอมพิวเตอร์ ซึ่งช่วยให้บริหารจัดการงานได้ง่ายและประหยัดเวลา ในด้านความปลอดภัยนั้น Volvo ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ รถรุ่นนี้มาพร้อมกับโครงสร้างห้องโดยสารแบบ ROPS และ FOPS ป้องกันการกระแทกจากวัตถุและการพลิกคว่ำกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์เตือนรอบคันช่วยให้มองเห็นทุกมุมขณะทำงาน ระบบเบรกอัตโนมัติช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุในพื้นที่แคบ นอกจากนี้ยังมีไฟส่องสว่างรอบตัวรถแบบเลดที่ช่วยให้ทำงานได้ปลอดภัยในช่วงเวลากลางคืน อีกสิ่งที่น่าชื่นชมคือการออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ D8H ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับยุโรป ซึ่งช่วยลดควันดำและเสียงรบกวน ทำให้เหมาะกับไซต์งานในเมืองหรือพื้นที่ที่มีกฎควบคุมมลพิษเข้มงวด ในด้านการบำรุงรักษา Volvo EC250DL ถูกออกแบบให้เข้าถึงจุดเช็คบำรุงได้ง่าย เช่นจุดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟิลเตอร์ และระบบหล่อลื่นทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเข้าถึงได้จากพื้นดินโดยไม่ต้องปีนขึ้นไปบนตัวรถ ช่วยลดเวลาและเพิ่มความปลอดภัยในการซ่อมบำรุง เมื่อพูดถึงประสบการณ์ใช้งานหลายบริษัทในประเทศไทยที่ได้ใช้รุ่นนี้ต่างให้เสียงตอบรับที่ดีมาก เพราะนอกจากความประหยัดน้ำมันแล้ว ยังมีความเสถียรในการทำงานต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงโดยไม่มีปัญหาความร้อนสูง การตอบสนองของคันควบคุมรวดเร็ว และระบบไฮดรอลิกมีความแม่นยำสูง ทำให้การขุดในพื้นที่จำกัดสามารถทำได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยแม้จะอยู่ในระดับพรีเมียมเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่น แต่หลายคนบอกว่าคุ้มค่าเพราะอายุการใช้งานของ Volvo ยาวนานมาก และมีมูลค่าขายต่อที่สูงอีกทั้งบริการหลังการขายจากศูนย์ Volvo CE Thailand ก็มีมาตรฐานระดับโลก สรุปเลยครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถขุดขนาด 25 ตันที่ให้ทั้งพลังประสิทธิภาพ ความประหยัดและความสบายในการใช้งาน Volvo EC250DL ปี 2025 คือคำตอบที่ครบจบในคันเดียว เหมาะกับทั้งงานภาคเอกชนและภาครัฐ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถและเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถขุดสุดแกร่งระดับพรีเมียมจากประเทศสวีเดนกับ Volvo EC250DL รุ่นปี 2025 รถขุดที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย ความทนทานและสมรรถนะที่เหนือชั้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานก่อสร้างในประเทศไทยที่ต้องการทั้งความแม่นยำและพลังการขุดที่มหาศาล เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Volvo EC250DL มาในโทนสีเหลืองเข้มพร้อมโลโก้ Volvo ขนาดใหญ่ที่ข้างตัวถังตัวเครื่องดูแข็งแรงมั่นคงและมีเส้นสายที่เรียบหรูในสไตล์ยุโรป ห้องเครื่องออกแบบให้มีการระบายอากาศดีเยี่ยม ใช้งานในอุณหภูมิสูงได้โดยไม่ต้องกลัวความร้อนสะสม ตัวแชสซีถูกออกแบบให้รับแรงบิดได้ดี เหมาะกับสภาพพื้นที่ขรุขระของไทยอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นงานเหมืองงานถนนหรืองานขุดทั่วไป หัวใจสำคัญของรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ Volvo D8H Stage V ขนาด 6 สูบให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้ามาพร้อมระบบเทอร์โบชาร์จและระบบประหยัดน้ำมันขั้นสูง ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้มากถึง 10%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าระบบไฮดรอลิกแบบอัจฉริยะทำงานสัมพันธ์กับการหมุนของเครื่องยนต์ได้อย่างลงตัวทำให้การขุดการยกหรือการหมุนบูมเป็นไปอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง พูดถึงประสิทธิภาพในการทำงานกันบ้างครับ EC250DL สามารถขุดลึกได้สูงสุดถึง 6.7 เมตร และมีรัศมีการขุดไกลสุดที่ประมาณ 9.9 เมตร น้ำหนักปฏิบัติงานอยู่ที่ราว 25 ตัน ซึ่งถือว่าเป็นระดับกลางที่ลงตัวสำหรับงานทุกประเภท ความจุของบุ้งกี่อยู่ที่ประมาณ 1.2 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขนดินหรือหินในไซต์งานขนาดใหญ่ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนตัวรถใช้ระบบ track shoe แบบ Heavy Duty ทำให้ยึดเกาะพื้นดินได้ดีไม่ลื่นแม้ในพื้นที่โคลนหรือทราย ตัวกลไกหมุนบูมและคันควบคุมออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ลดแรงสั่นสะเทือนเวลาทำงานช่วยให้คนขับทำงานได้นานโดยไม่เมื่อยล้า มาดูในห้องโดยสารกันบ้างครับ Volvo EC250DL มีห้องโดยสารที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของแบรนด์ Volvo เลยก็ว่าได้เพราะการออกแบบเน้นความสะดวกสบายและปลอดภัยสูงสุด เบาะคนขับสามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบกันสะเทือนในตัวมีจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่แบบ LCD แสดงผลการทำงานแบบเรียลไทม์ทั้งรอบเครื่องยนต์ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง และระบบแรงดันไฮดรอลิกระบบปรับอากาศอัตโนมัติสามารถกระจายลมเย็นทั่วห้องโดยสารได้อย่างทั่วถึง เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของเมืองไทยมากๆ อีกจุดที่หลายคนชอบคือระบบ Volvo CarTrack ระบบติดตามและวิเคราะห์การทำงานของเครื่องจักรแบบออนไลน์ทำให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบตำแหน่ง การใช้เชื้อเพลิง และสถานะเครื่องได้ผ่านแอปหรือคอมพิวเตอร์ ซึ่งช่วยให้บริหารจัดการงานได้ง่ายและประหยัดเวลา ในด้านความปลอดภัยนั้น Volvo ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับรถรุ่นนี้มาพร้อมกับโครงสร้างห้องโดยสารแบบ ROPS และ FOPS ป้องกันการกระแทกจากวัตถุและการพลิกคว่ำกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์เตือนรอบคันช่วยให้มองเห็นทุกมุมขณะทำงาน ระบบเบรกอัตโนมัติช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุในพื้นที่แคบ นอกจากนี้ยังมีไฟส่องสว่างรอบตัวรถแบบเลดที่ช่วยให้ทำงานได้ปลอดภัยในช่วงเวลากลางคืน อีกสิ่งที่น่าชื่นชมคือการออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ D8H ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับยุโรป ซึ่งช่วยลดควันดำและเสียงรบกวนทำให้